มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช ร่วมกับ กสทช เสนอรายการ ถามมาตอบไป
โรคทางพันธุกรรมที่ไม่ควรมองข้าม ธาลัสซีเมีย โรคธาลัสซีเมียเป็นโรคที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรม คนที่เป็นโรคธาลัสซีเมียจะได้รับยีนผิดปกติมาจากพ่อและแม่ ส่วนคนที่เป็นพาหะธาลัสซีเมียจะได้รับยีนผิดปกติมาจากพ่อหรือจากแม่คนใดคนหนึ่ง โดยคนที่เป็นพาหะธาลัสซีเมียจะมีสุขภาพดีเหมือนบุคคลทั่วไป แต่สามารถถ่ายทอดยีนผิดปกติให้ลูกได้ ปัจจุบันทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงได้มีการจัดตั้งคลินิกกุมารเวชเพื่อให้บริการกลุ่มโรคธาลัสซีเมียหรือโรคโลหิตจางโดยเฉพาะ